ข้าวแลงครัวยายตึงวันนี้ครับผม แม่กำลังสิอ่อมไก่ ไก่บ้านครับ ตีนแต่แซ่บแต่ตีนมัน ได้ยังแม่ เห็นนะครับ เหลืองๆ ใส่บักอึ เพิ่นนี่ทุบกระเทียมเลยพร้อมนะครับผม ใส่กะทินำอยู่ไหม
บ่
ผักอีตู่นะ โหระพา
ตู่
ผักอีตู่ครับผม แล้วก็มีพระเอกครับผม หมูเถียวมา เล่นกันมาเร็ว เฮ้ย ลูกฟุตบอลเดียวไหนวะ เออ มา มา สนามกำลังโล่งนี่ เออ สนามกำลังโล่ง เฮ้ย บอลอยู่นี่ บอลอยู่นี่ มาเลยครับผม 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 เฮ้ย คาบได้เลย เอามานี่ก่อนเร็ว คาบมา คุณ นี่ นี่ เออ ไปเร็ว ไปเร็ว เอา ไหนหือ ของชอบเตี๋ยวที่มาแล้วคนนี้นี่ ของแท้มาแล้วลูกบอล ขึ้น หวงคักลูก เอาละ ได้แล้วครับผม กระโดดข้ามหัวไปเลย <laughs> เอามาเลย เอามาเลยนะ พูดยังไม่ได้แย่งอีหยังอยู่ ตึง มา เมื่อยบัดทีนี้ เฮ้ย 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 เกมจะเหนื่อย มันจะเหนื่อย ลงไปแล้วครับผม เพิ่มแต่กระเทียมบ่แม่ ตะไคร้ก็บ่ได้ใส่บ่ บ่ใส่ตะไคร้ครับ พริก ชูรส น้ำปลา ปลาแดก เทียมเพิ่มมาซื่อๆ ที่เด็ดบักอึมันนะครับ แซ่บที่สุด มันอยู่แม่
มัน
มาชมครับ เตี๋ยวอาบน้ำนะครับผม หมูเถียว เล่นแล้วก็เหนื่อย
จะไปอาบเลยเด้อ อาบล้างน้ำล้างหยังก็พอ
นะครับ ดอกกระเจียวอ่อนๆ เลย ไอ้พันธุ์นี่แซ่บคือกันครับ ขามันนี่แซ่บมากเลยแหละ เดี๋ยวไปลวก มีตำมะม่วงครับผม เดี๋ยวน้ำปลาแดก ปรุงรสทีหลังเพิ่มอีกความเข้มข้น
มันบ่นัวปานใดนะ
มันบ่นัวปานใดแม่ว่า ปรุงตอนคั่วไก่ละ ตอนสุดท้ายครับผม ปิดท้ายได้แม่ ตูเลย
มันกดกันนะ
หันฟดก่อน ตำมะม่วงหน่อยครับผม เดี๋ยวล้างน้ำเรียบร้อย มีการห้อยผงชูรสแล้วนี่ ชูรสน้ำปลาครับผม สูตรแม่ ฝานลงเป็นหน่วยเป็นหน่วยอยู่เลยครับผม บ่ต้องไปฝานใส่จานยาก กำลังตักปลาแดก แล้วก็มีต้นหอมพร้อมนะครับ หอมฤดูนี้แก่แล้ว เก็บผลผลิตแล้วฤดูนี้ ไปแถวพันธุ์แล้ว แดกทำเองครับผม ปลาแดกปลานาพร้อม รสอีปู แต่ก็ใส่ปลาแดกต้มนำแซ่บ ชูรสน้ำปลา ใส่ปลาแดกต้มต่อ ตัวนี้บ่ใส่น้ำตาลหน่อย
ใส่ค่ะ บ่ใส่น้ำตาลบ่นัว
แล้วก็สุดท้ายน้ำตาลนิดหน่อย เรียบร้อย สามมัดนะครับ แต่ไม่ลวกเยอะ โอ้ย เคยจ่งตับไก่ไว้ให้ลูกชายหล่าเพิ่น เพื่อน ตักตับไก่จ่งให้เตี๋ยวก่อนเพื่อนเลยนะครับ เมนูทีเด็ดแม่วันนี้ครับผม แกงไก่บ้านใส่บักอึ หรือว่าฟักทอง ตำบักม่วงน้อย อู้ น้ำเห็นไหม สุดยอดเลย ลวกดอกกระเจียว แต่เมนูนี้เขาเน้นนี่ครับผม ซดน้ำ ไก่บ้านเปื่อยๆ อ่อนๆ มาที่นี่ ผลไม้ นี่บักม่วงอันนี้พร้อมนี่ครับ บักม่วงป่าสุกเลยจังซี่ ยางมันสิหอมกว่าหมู่เลย ถ้ากินสุกบ่แซ่บเท่ากินดิบ แล้วก็ต้องเป็นหน่วยหั่น เราไปเข้าแกนครับผม กินบักม่วงป่านี่ ถ้าเข้าแกนแล้วแพ้บักม่วงน้อยเบิดเลย ตำแซ่บที่สุดแล้ว เปิดติบข้าว โอ้ย ลูกบอลดำๆ ใครเนี่ยแหม เอาหนีเลยนะ ข้ามไปเลย <laughs> เออ หุ่นของแท้เพิ่นเอาเก็บไว้เทิง
เขาบอกยัง
พอแล้ว เหนื่อยเมื่อกี้นี่ รุ่นเฮาเซาแบบ สั่นเลย ผิดจังหวะ
อยู่นี่เด้อ ฟังภาษาคน
นี่ต้องล้างยางดีๆ ครับ ม่วงน้อย ม่วงป่า แช่น้ำไปเลย นะครับ เดี๋ยวลักเอาตับไปก่อนเพื่อนแล้วนี่ ขนาดปล่อยพัดลมเป่าจักหน่อยนะครับ ลวกลิ้นนะครับ นี่ครับ คืน ต้องห่วงความนัว อยู่ประมาณนี้ครับผม รสชาติสุดยอดเลย เดี๋ยวกินดอกกระเจียวกันเลย มาครับที่นี่ ต้องดอกกระเจียวกันนะ ชูรสน้ำปลา เสียละปลาแดกหน่อยใช่ไหม ครับผมนี่ ลองเลย เข้ากัน แซ่บมาก หอมดอกกระเจียว เติมไปสักดอก แล้วกาดมันแซ่บ เดี๋ยวมาแล้ว เนี่ยคมเดี๋ยวมาแล้วเนี่ย
ใช่ปะ เอาพูดได้
มาลองลูกโดดครับอาทิตย์นี้ ถ้าเป็นพริกไตนี่ โอ้โห จังซี่ล่ะ มันหน่อยจังซี่ล่ะ ตอนเผ็ดแฮง เผ็ดตำในมันคือ
หวานเกินไปแล้ว เบาหวานทำหาเลยช่วงนี้ ช่วงมะม่วงสุกนะ
มา กินลูกโดดพร้อมครับ
หวานเกิน
ไม่กิน
หวาน เพราะว่า
แกงหวาน
นิสัยความครับนี่
ต้องข้าวเจ้า
ใส่กะทิลงไปนี่ ข้าวเจ้าเลยเลย
เขาเคยเขาช่วย
ลองเบิ่งว่า ทีเด็ด มันต้องจับเกี๊ยว เกี๊ยวมัน มันก็กิน
ม่วงสุกว่าได้ก้อยปลา คั่ว ไหน
เมนูพ่อขอเลย ตำบักม่วง ตำบักม่วง มันว่าสิป่นปลาทูอยู่
จานสอง
ฮะ ขวดน้ำยัง
เป็น
บอกแล้วมันชอบเข้มปานเข้ม
มันเข้มเลย
ขวดน้ำแตกว่ะ
บ่ลงสิ มันเป็นไง
หวานไหน
นี่มันจำเขาฟัง
แบบมาก
คอยในคนจำคอยบุกผมจะคุย มันเป็นหลวกทางตั้มว่า
อยากที่เราจะ
ลูกบอลใครวะ บอลใครวะ โอ้เปียกเลย เปียกเลยเว้ย
คือแย่
เรียกเกิดแล้วกัน
เอาขึ้นมาจะนำตามตัดบ่รถบักม่วงมันไง เสียลูกเข้ามา หวานเงินหนอง
จับอย่างเดียว
ก็หน่อยว่าหวานมามัน หวานไง
หวานนุ่ม
มันง่ายมัน
แต่ก่อนไปกินประมาณตอนนี้ก็ดูแล้ว
ขอบคุณบอก ไม่หลายก็ไม่หมากนอกมันเชียงพัน แต่มัน
ส่วนที่มันๆเนอะ
เดี๋ยวมันตรงมาชื่อ คนมันโบราณ ก็
มีผักสายง่าย
คนโบราณนี่ชอบ
เออผลไม้ กับข้าวได้ ดากตัวนี้ ไปแล้วครับผม ครับ อ่อมไก่ หรือหวานๆ แต่บ่มันปานใด เมนูหวานๆ เพราะว่ามื้อนี้รับประทานง่าย เดี๋ยวหลับแล้ว ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผม ไปแล้วลุกมาทำไมเว้ย แล้ว